คือบรรยากาศในกองอะด้วยความที่เราถ่ายตอนหน้าร้อน แล้วเราก็ถ่าย outdoor พองั้นเราจะ ไม่เจอลมอะไรเลย ลมเย็น เราเจอแต่ลมร้อนอะไรเงี้ย เพราะงั้นแบบทุกคนเข้าใจกันว่าพอ cut ปุ๊บทุกคนก็จะเก็บ energy แล้วก็มานั่งคุยกันอีกทีคือตอนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แยก ใช่
ใช่ แต่ก็แค่รู้สึกว่า พอเป็นแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงอะมันก็จะแบบ
อีกมูดหนึ่งเนาะ
อีก mood หนึ่งช่วยเหลือกันเองแบบพี่มิวเก็บข้าวให้เลิฟเงี้ยโทรมาน้องเลิฟจะกินอะไรบ้างสมมติว่าเลิฟกำลังเราเปลี่ยนเสร็จแล้วแบบพี่มิวเสร็จก่อน ก็จะโทรมาแบบจะกินอะไรบ้างมีนี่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 นะเก็บไว้ให้อะไรเงี้ย
ตาเป็นอย่างนี้น่ะ เอาจริงเด็กผู้หญิงกองนี้พูดง่าย เรียกปุ๊บมาเลย
เออเร็วเร็ว
คือเหมือนรู้หน้าที่ตัวเองแบบทุกคนก็อยากให้มันแบบเสร็จด้วยอยากให้ทำตามเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสนุกสนานก็จะเป็นเบื้องหลังกันมากกว่าค่ะ กับช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแบบอยู่เบื้องหลังก่อนเข้าซีนก็จะได้เล่นกัน ซึ่งเรื่องนี้ก่อนเข้าซีนก็มีการพูดคุยเล่นกันเยอะ เพราะว่ามันบทมันไม่ได้เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศในกองก็สนุกค่ะ happy enjoy เมาท์มอยนิดๆหน่อยๆด้วยความที่แบบมีผู้หญิงเยอะอะเนาะก็จะเข้าใจกันง่ายคุยกันง่ายแล้วก็ไม่เกรงเท่าไหร่ค่ะแล้วก็พี่ทีมงานก็น่ารักค่ะทำงานไม่เครียด
มันดีมาก คือมันหมายถึงว่ามันไม่ต้องคอยระวัง ถ้าสมมติ
ใช่ใช่
นะถึงเราอยู่กับนักแสดงผู้ชายถึงแม้ว่าจะเป็น รุ่นน้องรุ่นพี่ที่สนิทอะแต่เราจะต้องมีความระวังตัวในระดับหนึ่ง ในเรื่องของการพูดในเรื่องของการ
แต่งตัว
ร่างกายของเราหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอเป็นผู้หญิงอะมันเลยกลายเป็นแบบทำอะไรชิลขึ้นประมาณหนึ่งใช่เรารู้สึก
กระโปรงอะไรอย่างเงี้ย อืม
comfortable แล้วก็ฟูซับเยอะมาก
ใช่
ขอบคุณด้วยนะคะทุกคนที่แบบว่าให้การสนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้เนาะทั้งที่มันยังแบบ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ทุกคนแบบต้อนรับยินดีสนับสนุนมันดีมาก
อืม
คืออิ่มอร่อยกันทั้งกองจนมันเหลือจนต้องแบบกลับบ้านด้วยอ่ะ
ใช่ แบกกลับตลอดจริงๆ
ก็เธอเก่งขนาดเนี้ยจะห้ามใจยังไงไม่ให้ก็เธอเอาไว้